แต่บางคนแบบไอ้หยุดพูดไปเลยนะอะไรเงี้ยมึงพูดทำไมเนี่ยเฟมมึงเจอทำไมเนี่ยเฟมอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเรื่องอื่นเคยเจอแบบหนักขนาดนี้ไหมหรือว่ามีหนักกว่าไหม เจิมผิดเจิมไม่ถูกใจเจิมจนเกือบโดน toxic เจิมจนเกือบสู่ขิตก็มีเหมือนกันทำไมต้องเจิมวันนี้เราฟังจากปากนักเจิมระดับประเทศคนนี้เลยดีกว่าครับผมก็แต่ก่อนจะไปรู้จักเขาสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมไป OS หรือว่าไปธนวัฒน์อัศวกุลกำเนิดครับผมมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในรายการ Ultimate Talk นั่นเองครับผมเป็นรายการสัมภาษณ์นะครับผมรูปแบบใหม่ที่จะเจาะลึกคนในวงการเกมทุกวงการเลยนะครับผมโดยคำถามและคำตอบจะถามแบบตรงๆตอบตรงๆได้เลยนะครับผม uncensor uncut ทุกสิ่งทุกอย่างครับผมอย่างที่บอกครับวันนี้เรามาอยู่กับนักเจิมระดับประเทศในเรื่องของการเจิมผมหรือว่าการ prediction นั่นเองก็เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขาก่อนเลยดีกว่าสวัสดีครับพี่เฟรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฟรมนะครับผมชื่อจริงสุพนัทนามสกุลวรรณแสงขำครับก็ AKA ก็เป็น F เฟรมนะครับผมแต่ว่าหลายๆคนก็เรียกว่าเฟรมฮะตอนนี้ก็เป็น shoutcaster ของหลักๆคือเกม PUBG แล้วก็ PUBG Mobile นะครับผมสังกัดอยู่ที่ Esports Alliance
ก่อนมาเป็นนักพากย์เนี่ยทำอะไรมาก่อน
โอ้แต่ถ้าให้ผมเล่าเนี่ยน่าจะยาวนานมากเลยเพราะว่าก่อนอื่นเลยผมเคยเป็นนักฟุตบอลตอนสมัยมัธยมแล้วก็มาเลิกเล่นตอนปีหนึ่งเพราะเนื่องจากผมกระดูกแตกเอ็นฉีกแล้วกลับไปเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมใช่ผมเลยเลือกที่จะแบบพักแล้วก็มาเรียนดีกว่าแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกครับผมเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กผมชอบดูบอลแล้วผมเห็นเขาพากย์ฟุตบอลแบบของจริงนะลาลิก้าพรีเมียร์อิตาลีอะไรพวกนี้ฮะผมก็มีความคิดว่าอยากจะเป็นนักพากย์ในตั้งแต่ตอนปี2ก็ตอนจบมาผมก็ EA เขาเปิดรับสมัครนักพากย์พอดีผมก็ลองไป cast เลยสมัครนักพากย์เป็น PUBG แล้วผมแข่ง PUBG อยู่ด้วยผมก็จะรู้เกี่ยวกับตัวเกมรายละเอียดของเกมรู้ข้อมูลต่างๆเหมือนกันอีกเกม
แล้วนี่เป็นมาประมาณกี่ปีละ
เป็นมาประมาณ3ปีแล้วครับ3ปีกว่าๆได้นิดๆ
เป็นนักกีฬานี่คือเป็นของสโมสรใช่ไหมนักกีฬาอีสปอร์ตนะครับ
ตอนนั้นเป็นนักกีฬาคือยังไม่มีสังกัดเลยครับทำทีมกันเองแต่ว่าเข้าชิงเข้ารายการแบบใหญ่ๆลึกๆอะไรเงี้ยแล้วทำให้เรามีประสบการณ์ตรงนั้นด้วยมั้ง
ถามก่อนว่าการ prediction หรือที่คนไทยเขาจะรู้จักการเจิมเนี่ยมันมีมาเพื่ออะไร
ตอนแรกที่กำเนิดขึ้นมาเลยคือตอนโปรลีก PUBG season 3ใกล้ๆจบแล้วเพื่ออะไรใช่ไหมตอนนั้นในจุดประสงค์คือเพื่อขิงกับนักพากย์กันเองว่าใครแม่นกว่ากัน
คือไม่ได้แบบเป็นช่วงไม่ได้เป็นช่วงหลักในรายการแบบปัจจุบันนี้ใช่ไหม
แค่นั้นเองเลย ใช่ครับอันนี้มันคือช่วงที่แบบเราพูดกันเองว่าเกมนี้คุณชอบอะไรคุณว่าทีมไหนได้แชมป์ก็คุยกันตั้งแต่นั้นก็คือโปรลีกซีซั่น3ซึ่งผมเอาจุดเริ่มต้นตรงนี้มาจากผมไปดู
โอ้ย
e-sport แข่งต่างประเทศแล้วไม่ใช่เกม PUBG นะมันเป็นเกม Rainbow Six แล้วผมเลยเอามาเจิมเลย
ถามก่อนว่าแบบพอช่วงนี้มาเนี่ยชื่นชอบไหมเอาตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงตอนนี้เลยก็ได้ช่วง prediction
มันดีที่คนให้ความสนใจกับช่วงนี้แต่บางคนเนี่ยมันก็จะแบบจริงจังเกินขนาดที่ inbox มาเลิกเจิมได้ไหมพี่ผมขอละผมไหว้ละอันนี้เข้าใจใน feel ที่เขาเชื่อเนาะมันจะมีบางช่วงแบบสมมติเราถ่ายทอดสดใช่ไหมฮะเราจะถ่ายทอดสดหลายช่องทางอย่างเงี้ยบางช่องทางจะบอกคือแบบหนักหน่วงเลยคือไอ้เหี้ยเฟมคือปกติผมไม่อ่านแชทเราแต่พอแบบเฮ้ยลองเข้าไปดูหน่อยเออว่ะแม่งมีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะในโลกนี้อะไรเงี้ยครับ
ช่วงที่แบบเจิมแรกๆอ่ะรู้ตัวเองไหมว่าเริ่มเจิมผิดแล้ว
แรกๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิดแบบจบ15 16ไม่ค่อยนะครับ
อ๋อ
แต่พอหลังๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะมาพีคช่วงที่แบบ MiTH ขึ้นลีก MiTH ก็คือทีมขวัญใจมหาชนถูกไหมครับในเกม PUBG พอผมเจอ MiTH เนี่ยเกมแรกที่ผมเจอไปเนี่ยจบ16
สมัยลีกไหนนะตอนไหน
สมัย MiTH เนี่ยขึ้นลีกครั้งแรกจากแชมเปี้ยนชิพลีกขึ้นมาลีกสูงสุด
2020ประมาณนั้นไหม
ใช่ประมาณ2020ใช่ก็คือน่าจะเป็นเกมแรกที่ผมเจอ MiTH แล้วก็จบ16เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นแบบมาอย่างนี้เรื่อยๆเลยก็จะมีคนแบบโอ้ยอย่าเจิมจานขอร้องว่าอะไรอย่าเจิมแล้วต่อจากนั้นมาไม่ว่าจะผมจะเติมทีมอะไรมันจะเป็นแบบ bad day มากกว่าครับบางวันผมก็ไม่ใช่แบบจบ16เต็มนะก็จะมีจบกลางๆแต่คนจะไม่จำสมมติจบไก่อย่างเงี้ยเกมนี้จบไก่ได้แชมป์เฮ้ยโคตรแม่นเลยผมโคตรแม่นเลยเกมถัดไป16เกมแรกที่จบไก่มันไม่จำครับมันมาจำเกมที่จบ16อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันมีแบบสมมติแบบผมแข่งสมมติแข่งวันหนึ่งผมพาก 4-5 เกมใช่ไหมแล้วผมเคยจบ16แบบ4เกมอย่างเงี้ยโอ้ยิ่งวันนั้นยิ่งแบบโลกแตกเลยโลกในห้องแชทแตกเลยอันนั้นคือยุคที่แบบเจิมนะแต่ยุคนี้มันเริ่มมีในการเรื่องของ 100% แล้วก็ 300% ขึ้นมาด้วยไง
ย้อนไปนิดนึงเคยเจอผิดขนาดเนี้ยโดยแฟนๆพูดถึงขนาดไหน
ก็คือผมเริ่มที่ทางไม่ดีก่อนแล้วกันอย่างที่ผมบอกแหละมันจะมีคนที่แบบส่วนน้อยเลยสมมติมี100คนจะมีสักประมาณคนหนึ่ง2คนที่แบบหนักข้อขนาดว่ามึงพูดทำไมเนี่ยเฟรมมึงเจอทำไมเนี่ยเฟรมอะไรประมาณเนี้ยผมอ่ะก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะแซวด้วยความสนุกสนานมากกว่าการแซวเนี่ยผมจะแยกแยะออกแต่เนี้ยมันไม่ใช่แล้วพวกนั้นก็ผมก็น่าจะปล่อยไปมากกว่าแล้วมันจะมีถึงขั้นว่าแบบในรายการล่าสุดคือต้นปีที่ผ่านมาเป็น PGS ที่มีทีมไทยไปแข่ง3ทีมบุรีรัมย์เดเทสแล้วก็แทลราวคือเราภาคไทยถูกไหมครับและทีมไทยของเรากำลังจะแบบเหลือ3ทีมแล้วจะได้ไก่เราก็ต้องพูดว่าผมว่าเกมนี้เดเทสได้แน่นอนเพราะเราก็เชียร์ไทยถูกไหมฮะแน่นอนว่าการพากย์แบบระดับ C หรือว่าระดับ global อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องจะมีการเข้าข้างอยู่แล้วหรือว่าเราสามารถพูดแบบเฮ้ยเดเทสเกมนี้ต้องได้วะได้แน่นอนผมรับประกันได้ไอ้ห้องแชทก็บอกว่าพูดทำไมพูดทำไมอันนี้ก็จะเป็นการแซวว่าแบบเฮ้ยอย่าเจิมทำไมพี่อะไรเงี้ยแต่บางคนแบบไอ้หยุดพูดไปเลยนะอะไรเงี้ยพวกนี้ก็คือแบบแม่งหนักเกินไปผมว่า แล้วก็จะมีพวกที่แบบทักมาที่
อืม
inbox แฟนเพจผม Ffame Caster เนี่ยว่าหยุดเจิมได้ไหมวะแต่ว่าเป็นโปรไฟล์แบบรูปการ์ตูนรูปแบบไม่ใช่รูปตัวเองอะเป็นรูปอวตารพวกเนี้ยผมบอกว่าถ้าอยากจะมาคุยกันจริงอะในเรื่องนี้จริงๆอะคุณเอาเฟซจริงมาเราคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่าผมจะได้ให้เหตุผลไปว่า prediction การเจิมเนี่ยมันไม่มีผลต่อการแข่งขันนะอะไรอย่างงี้ครับขึ้นทีไรไม่ว่าจะเป็น Facebook โพสต์แฟนเพจโพสอะไรต่างๆเกี่ยวว่าทีมนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยจะมีและ RIP จะมีการแซวอย่างเงี้ยมันคือแบบมาเรื่อยๆเลยนะ
อืม กลายเป็น nature ไปละ
ใช่ครับเป็น nature ของผมไปแล้วใช่ครับ
แต่ว่าอันนั้นคือลบ แล้วลบที่สุดหรือยังที่เคยเจอมา
ลบที่สุดหรือยังผมว่าน่าจะลบสุดแล้วนะมันไม่น่ามีหนักกว่านี้แล้ว
ในเรื่องการเจิมถูกไหม
ใช่ครับผมใช่ในเรื่องการเจิมมีแค่นี้
อืม แล้วเรื่องอื่นเคยเจอแบบหนักขนาดนี้ไหมหรือว่ามีหนักกว่าไหม
ผมว่าเรื่องนี้หนักสุด
ฮะ จริงเหรอคุณเฟรม
จริงครับผมว่าเรื่องนี้หนักสุดเพราะว่าเรื่องการพากย์อะไรพวกนี้ผมมักจะไม่โดนอยู่แล้ว
แล้วเคยโดนเรียกฉายาอื่นไหมคือปัจจุบันเนี้ยมันมี 100% 300%เพิ่มขึ้นมาแล้วมีแบบเมื่อก่อนมีแบบเปเล่อีสปอร์ตเปเล่
ใช่
PUBG อะไรอย่างนี้มีไหม
โอ้โหเขาฉายาเยอะมากไอ้ช่วงแบบที่เจิมพัดพลาดเนี่ยเจี๊ยบวงการอะไรนะเจี๊ยบอะไรผมก็ไม่รู้ว่าเจี๊ยบคืออะไรนะเจี๊ยบเรียบด่วนเนาะที่เขาพูดอะไรไม่รู้อะใช่ไหมแล้วก็โอเว่นแห่งวงการ PUBG จันเฟรมเจิมพังอะไรประมาณนี้เยอะตอนนี้ก็มี 100% แล้ว
ปัจจุบันก็คือกลายเป็นฉายาเฟรม100%แทนใช่ไหม
ใช่ครับเฟรม 100% น่าจะหนักสุดเพราะว่า300เนี่ยผมไม่พลาด <laughs> ขิงไปหน่อยขิงไปหน่อย
เออ อยากให้ฝากถึงแฟนคลับที่ดูเกมนี้แล้วแบบ too serious หน่อยจริงจังกับมันมากไปหน่อยว่าแบบเราควรจะทำยังไงกับมันดีควรจะต้องเพลาลงหน่อยไหมอะไรเงี้ย
ก็น่าจะเป็นฝากแบบเดิมๆที่ผมฝากในรายการอยู่แล้วครับคือคุณเชื่อเถอะว่าการ toxic ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องแผนการเล่นหรือว่าเรื่องแบบสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันไม่ควร toxic ใส่นักกีฬาจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้นักกีฬากว่าเขาจะขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้นะเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างบางคนเนี่ยต้องเสียงานเสียการเพื่อเข้ามาเป็นอาชีพนี้เต็มตัวบางคนนั่งทุ่มเทให้กับอาชีพนี้ตั้งใจซ้อมมีระเบียบวินัยแต่พอเล่นออกมาแล้วเนี่ยทำผลงานไม่ดีอ่ะผมเข้าใจแหละครับว่าคุณเป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่อยากเห็นทีมได้ดีแต่ถ้าคุณใช้การวิจารณ์แบบ มีเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่เล่นแบบนี้แทนที่จะเล่นแบบนี้ถูกไหมฮะโอเคแบบนี้ได้แต่ถ้าคุณมา toxic ในเรื่องของมึงเล่นที่อะไรอ่ะอ่อนชิบหายเลยแล้วก็มาแบบ toxic ใส่นักกีฬาผมว่าเลิกเลยครับเรื่องนี้มันยิ่งทำให้วงการ PUBG หรือว่าวงการเกมยิ่งแย่ไปอีกนะครับผมแฟนคลับที่ดีมีครับอันนี้ผมชื่นชมนะแล้วก็แฟนคลับที่ไม่ดีผมอยากให้มองเป็นเรื่องของเกมกีฬามากกว่ามีแพ้มีชนะ นะครับผมอย่างที่บอกครับว่าให้เกียรตินักกีฬาให้เกียรติผู้ชมท่านอื่นเสมอแล้วก็ให้เกียรติตัวเองมันสำคัญมากนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักกีฬาหรือว่าอาชีพของเขาเรียกว่าทุกอาชีพแบบผมว่าต้องให้เกียรติกันอันนี้มันเป็นพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้วถูกป่ะนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องของการเจิมแล้วกันผมฝากนิดนึงผมว่าส่วนน้อยแหละที่อินเกินไปหน่อยอย่างที่บอกฮะว่าการเจิมเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผลมันไม่มีผลกับการแข่งขันอยู่แล้วนะครับผมอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแซวกันได้แซวกันสนุกสนานครับเป็นกิมมิคของรายการแต่ว่าถ้าท่านไหนที่จริงจังเกินไปเนี่ยผมว่าเลิกเลยครับ <laughs> เลิกครับไม่รู้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดคนได้นะแต่อย่างที่ผมบอกแหละว่ามันไม่เกี่ยวจริงๆนะดูให้เกมให้สนุกเราจะได้สนุกไปกับมันนะอย่าไปเครียดกว่าเดิมนะครับฝากไว้แค่นี้
ตอนนี้เข้าสู่ช่วง APAC แล้วคิดว่า
เอาละน่าจะเป็นช่วงเจิมแน่นอนเลย
เจิมล่วงหน้า2สัปดาห์ซะหน่อยสิ
ผมมีคิดไว้ในใจอยู่แล้วเอากี่ทีมดีครับ
เอากี่ทีมดีโอ้เอาแบบมวลรวมก่อนว่าแบบทัวร์เนี้ยใครจะได้ไปจะได้
แชมป์เหรอครับ
แชมป์
ผมมองว่าเวียดนามก็โหดฟิลลี่ยังโหดเหมือนเดิมไทยอย่างเดเทดเกมมิ่งก็เป็นเต็งหนึ่งในไทยนะตอนนี้ผมเลยขอเลือกไป3ทีมแล้วกันเดเทดเกมมิ่ง จากประเทศไทย ฟิลลี่จากโอชิเนีย แล้วก็เกมโฮมจากเวียดนาม 3 ทีมเนี้ยติด top 3 จานเฟรม 100%
ฝากคนที่ติดตามและแฟนเกมที่รู้จักพี่หน่อยครับผมแล้วก็ผลงานต่างๆในช่วงนี้ด้วย
ฝากติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจเลยที่ให้มานะ ไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ต่างๆ PUBG Mobile PUBG PC นะครับผม
ขอบคุณพี่เฟรมมากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันครับผม Fury Game Home Day Trade นะครับผมอีกอย่างหนึ่งปกติเวลาคำคมจะไม่ใช่พี่เฟรมฝากคำคมหน่อยสดๆเลย
เอางี้ดีกว่าขอหนึ่งบาร์อันดับที่เท่าไหร่ไม่เกี่ยวกับ Prediction ที่อยู่ระหว่างหูไม่ได้มีไว้ขั้นอยากพูดก็พูดไปแต่หัดฟังไว้มั่งและทีมไหนที่กูเจอมันไม่มีทางไม่ลั่นเว้ย
เอ้ยต้องมีสักวันที่จะต้องลั่นสักครั้งใช่ไหม
ใช่ครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เรียกว่าสวยงามนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านครับไว้เจอกันเทปหน้าครับ
ครับ ขอบคุณครับ
Ultimate Talk สวัสดีครับ
มันเรื่องบังเอิญเป็นสีสันนะผมว่า มันทำให้ community มันดูแข็งแรงขึ้นนะมีการพูดถึงมีการคลายเครียดด้วยในระหว่างแข่งขันนะมันเครียดนะครับผมกองเชียร์ก็เครียดแต่พอมี การ prediction เข้ามาหรืออะไรเข้ามามันจะเป็นการเป็นสีสันไปแล้วอ่ะก็คือเอ้ยอาจจะมีคนที่ไม่ชอบมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับมันอาจจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเราไปห้ามเขาไม่ได้แต่ผมมองว่ามันเป็นสีสัน
คืออย่างเฟรมทำเนี่ยผมว่ามันก็เป็นกิมมิคของเขา มันเป็นเสน่ห์ของเขานึกภาพไหมฮะต่อให้เขาจะเจิมแล้วทุกคนตาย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 ก็ไม่เกี่ยวกับเฟรม มันเกี่ยวกับวิธีการเล่น มันเกี่ยวกับการบ้าน มันเกี่ยวกับผู้เล่น ฟอร์มไม่เกี่ยวกับฟอร์มแต่อาจจะเกี่ยวกับจิตใจ แต่ว่า ก็ไปทายทีมอื่นนะพี่ขอแล้วกัน
เอาแบบจริงๆเลย ถ้า เชื่อไหมไม่เชื่อนะ แต่ถ้าจานเฟรมเจิม MSC อ่ะ บอกเลยว่ารู้สึกไม่ดีนะครับ อันนี้เรื่องจริง <laughs> ไม่เอาดีกว่า แต่รู้สึกไม่ดี คือมันเป็นความมันอธิบายไม่ได้ครับว่าทำไมมันถึงรู้สึกอย่างนั้น
เล่า moment ก่อนวันนั้นน่ะนั่งดูอยู่เกมที่มันมีการคุยกันในแชทไลน์ของทีมเนาะคือแบบเราเล่นขำๆกันนะพอก็แบบเตมันก็ไม่ตอบไม่อะไรนะเพราะ มันกำลังพากย์อยู่ใช่ไหมครับทีนี้พี่จำจังหวะนั้นได้เลยกำลังพิมพ์อยู่แล้วแบบเฮ้ยเฟรมพี่ขอละแล้วก็มีเน้นใช่ไหมเน้นก็มาถามมาตอบต่อกันนะบอกจานเฟรมอย่านู่นอย่านี่อะไรเงี้ยแล้วพอมันขึ้น prediction ขึ้นมาพี่มีความรู้สึกว่าทุกคนพูดเหมือนกันว่าเฮียแล้ว แล้วก็บอกพี่จำได้เลยภาพพี่เป็นอย่างนี้เลย แม่เฟรมทำไมทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่มีอะไรนะก็ขำๆสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในแง่ของตำนานของเขาเนี่ยก็ไม่อยากเสี่ยงอ่ะนี่พูดตรงๆเลยนะก็ยังถ้ามีทัวร์ถัดไปก็คงยังจะขอร้องเข้าไปในกลุ่มเหมือนเดิมว่าอย่าเจิมเลยว่ะ
อย่าเจิมเลยว่ะ